การเป็นเบื้องต้น อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ ธัมโมเมนะ สุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ สังโฆเมนะ กล่าวคำนอบน้อมพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นลำดับต่อไป นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่สาธุชนทุกท่านที่อยู่ในห้องวิปัสสนา เพื่อเป็นการ ศึกษาธรรมปฏิบัติธรรม ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เพื่อ ยกฐานะ เพื่อละกิเลส ที่พระอาจารย์ย้ำสม่ำเสมอ ยกฐานะก็ มนุษย์เราก็มี กระแสจิตที่สั่งสมมา บางทีก็ อยู่ที่ว่า เอาอะไรออกหน้า ถ้าเอาความหลงออกหน้า ก็เป็นสัญชาตญาณ ของ สัตว์เดรัจฉาน เอาความโกรธนำหน้า เราร้อน ก็เป็นภาวะภูมิจิตของสัตว์นรก ซึ่งหาความสุขไม่ได้ นะ ซึ่ง ไม่มีความละอาย ใจตัวเกรงกลัวต่อบาปเป็นลักษณะ ของอสุรกายนะอสุระแปลว่าผู้ไม่กล้า ไม่กล้าหลบหลบซ่อนซ่อนนะ ไม่ชัดเจนนะอสุรกายแฝง นะลักษณะของภาวะจิตที่ไม่กล้า ที่จะต่อสู้กับกิเลส ก็พออนุโลมได้ว่าเป็นลักษณะภูมิจิตของอสุรกาย หิวตลอดเวลาอยากตลอดเวลา เปตะแปลว่าหิว เป็นลักษณะภูมิจิตของเปรต นี่ถ้าเราให้น้ำหนักความอยากนำหน้า นะตระหนักถึง ศีลธรรมมา ก็เป็นภูมิจิตของ มนุษย์เขาเรียกว่ามนุษยธรรม ซึ่งมีเมตตากรุณา นะมีสัมมาอาชีวะนะ รักเดียวใจเดียวพูด คำสัตย์ พูดอ่อนหวานพูดที่มีประโยชน์ และหลีกเลี่ยง สิ่งของมึนเมาเรียกว่าเป็นมนุษยธรรม ทุกครั้งที่จะดำเนินชีวิตกำกับชีวิต นะพฤติกรรมให้อยู่อย่างนี้ก็เป็นภาวะ ของ มนุษยธรรม ถ้าเป็นภาวะละอายใจตัวเกรงกลัวต่อบาปอย่างเข้มข้น นี่เขาเรียกว่าเทวธรรมเป็นธรรมของ เทวดา ถ้า จิตยกจิตขึ้นสู่ วิปัสสนาเจริญมรรคแปดโพชฌงค์เจ็ด อิทธิบาทสี่สัมมาประธานสี่อินทรีย์ห้า เหล่านี้สม่ำเสมอ มันเป็น เส้นทางของพระอริยบุคคล ดังนั้นอยู่ที่ว่าเรา ดำรงชีวิตอยู่ให้น้ำหนักไปทาง อยู่ที่ว่าทางเจ็ดสาย ที่พระอาจารย์ ได้ยก คำสอนของครูบาอาจารย์เจ้าคุณ โชดกนะ ที่ท่านแต่งไว้ในตำราวิปัสสนากรรมฐานของสำนักเรียนวัดมหาธาตุ นะก็ ทำให้เราได้ สามารถนะ พอได้เห็นเส้นทางอย่างนี้แล้วอยู่ที่ว่าเราจะไปเส้นทางไหน ถ้าเรา รักชอบใฝ่ในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ นะก็ เป็นเส้นทางอันประเสริฐก็เรียกว่าอริยมรรค เป็นมรรคาแห่ง พระอริยเจ้า หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือเป็น แนวทางที่จะนำไปสู่ ดวงจิตอันประเสริฐ ซึ่ง เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทุกขนิโรธ คามินีปฏิปทา เป็นปฏิปทาเป็นข้อปฏิบัติ คามินีให้ถึง ทุกขนิโรธ ซึ่งความดับทุกข์ คือภาวะแห่งพระนิพพาน จริงๆภาวะดับทุกข์นั่นแหละนั่นคือความยอดสุข ยอดสุข อย่างเช่นแสงสว่างเกิดขึ้น ความมืดก็ไม่มีแล้ว หรือความมืดมันหายไปเป็นลักษณะของความสว่างปรากฏ จิตใจที่หมดสิ้นทุกกิเลส นั่นแหละเป็นภาวะแห่งความ แห่งความสุขที่แท้จริง เช่นกันเหมือนกับภาวะที่เรา หายจากโรค หายจากโรคเท่ากับไม่มีโรค เท่ากับ สุขสบายดี อย่างนี้เป็นต้น นะดังนั้นการที่เราได้ ยกจิต ยกความคิดศรัทธาเลื่อมใสในแนวปฏิบัตินี้ ใฝ่ใจ ศึกษาเข้ามาในห้องวิปัสสนาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับ อริยวิถี เรื่องราวเกี่ยวกับวิถีของ วิถีอันประเสริฐวิถีของพระอริยเจ้า ทั้งหลาย ก็อาจจะฟังจากครูบาอาจารย์ ท่านให้โอวาทบ้างท่านบรรยายบ้างหรือฟังจากครูบาอาจารย์ที่ท่านสาธยายตำรับตำรา ซึ่ง ปราชญ์ ครูบาอาจารย์รุ่นก่อนๆได้บันทึก อันเกิดจาก ปฏิปทา ของท่านนั้น วันนี้ มาฟังวิปัสสนาในของ มหาศรีสยาดอมหาเถระ วิปัสสนาในเล่มสอง วันนี้ก็น่าจะจบว่าด้วยวิปัสสนาญาณ ที่ ที่สอง เรียกว่าปัจจยปริคหญาณทำให้เราได้ทราบนัยยะแห่งการ รู้เหตุ รู้ปัจจัย แห่งรูปนามโดยนัยยะต่างๆ วันนี้ก็ มาฟัง เพิ่มเติมนะ ข้อความว่าสภาวะธรรมที่เป็นอดีตอนาคตและปัจจุบันทั้งหมด ย่อมเป็นอันรู้ได้ นะหมายความว่าถ้าเรารู้เกิดรู้ดับรู้เหตุรู้ปัจจัยในปัจจุบัน เราก็อนุมานได้ว่ารูปนามที่เรารู้อย่างนี้มีเหตุมีปัจจัย สัมพันธ์กัน ในอดีต รูปนามที่ปรากฏให้เราได้รู้ปัจจุบัน ก็ มีลักษณะ สภาวะธรรมเช่นเดียวกัน เดินล้วนแล้วแต่เกิดตามเหตุตามปัจจัย อนุมานได้อีกว่าอนาคตรูปนาม ที่จะเกิดขึ้น ก็ย่อมมีเหตุมีปัจจัย เช่นกัน มิได้มีหมายถึงการรู้เห็นเหตุเกิดของรูปนามทุกอย่าง เหมือนรู้ด้วยสัพพัญญุตญาณ แต่เป็นการอนุมานรู้ว่าธรรมทุกอย่างก็มีเหตุเกิด ผู้ที่เจริญสติ ระลึกรู้รูปนามปัจจุบันแล้วเข้าใจเหตุเกิดของรูปนามได้ ตามในห้าอย่าง อย่างใดอย่างหนึ่ง ตามในห้าอย่างก็ โดยผัสสะบ้าง นะ มีอะไรบ้างโดยผัสสะ นะโดย เวทนา ที่เรา ฟังสาธยายมา โดยที่ปรากฏนะ มีอายตนะมีผัสสะมีรูปมีนาม มีเวทนา มีวิญญาณ นี่เราเราจะกำหนด ส่วนใดส่วนหนึ่ง กำหนดผัสสะกำหนด เวทนา ก็เป็นอัน รู้รูปนาม ได้เช่นกัน หรือ ที่เกิดขึ้นจากรูปนามที่เป็นเหตุในกาลทั้งสามและได้ชื่อบรรลุปัจจยปริคหญาณอย่างสูง ญาณดังกล่าวพ้นความสงสัยสิบหกประการดังที่กล่าวมาแล้ว และความสงสัยแปดอย่าง ที่สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ สิกขาสาม รูปนามในอดีตรูปนามในอนาคตรูปนามในปัจจุบัน พร้อมด้วยเหตุและผลที่เกิดขึ้นเนื่องกัน ท่านวงเล็บด้วยว่า คือปฏิจจสมุปบาทนั่นเอง จึงได้ชื่อว่ากังขาวิตรณวิสุทธิหมดจดด้วยการข้ามพ้น ความสงสัย ถ้าเรามีพลังสะสมพลังพระเพ่งจนเห็นความเป็นเหตุเป็นปัจจัย ก็จะสิ้นความสงสัยได้ นอกจากนั้นผู้ที่เข้าใจความดับ ของจุติจิตและความเกิดขึ้นของปฏิสนธิจิต ที่เนื่องกันย่อมรู้เห็นรูปนามในภพก่อน มิได้ย้ายมาสู่ภพนี้ แต่ดับไปในภพก่อนแล้วรูปนามใหม่ย่อมเกิดขึ้นในภพใหม่ด้วยกรรมเก่า ในบางขณะอาจพิจารณารูปนามในภพก่อน มีสภาพไม่เที่ยงดับไปในภพก่อนแล้ว แม้รูปนามในภพนี้ก็มีสภาพไม่เที่ยงดับไปในภพนี้เหมือนกัน ความพิจารณาเช่นนี้ เป็นเบื้องต้นของสัมมสนญาณ ที่เรา จะได้ฟังต่อไป สัมมสนญาณ ญาณที่วิปัสสนาญาณที่สาม ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคนี้ ท่านขึ้นหัวข้อว่า พระจูฬโสดาบัน พระโสดาบัน อ่อนๆ แต่มีกระแสจิต อยู่ในกระแสแห่ง อริยธรรมแหละ ในคัมภีร์วิสุทธิมรรคกล่าวว่าผู้เจริญวิปัสสนาที่เพียบพร้อมด้วยญาณนี้ย่อมได้รับความเบาใจ ได้และได้รับที่ฝึกที่พึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้าชื่อว่าพระจูฬโสดาบัน ผู้จะไปเกิด ในสุคติภูมิแน่นอน ปิดประตูอบายนะฮะ ความเบาใจอย่างแท้จริงในพระพุทธศาสนาคืออริยผลส่วนที่พึ่งอย่างแท้จริง คืออริยมรรค แม้ผู้ปฏิบัติในระดับนี้จะยังไม่บรรลุมรรคผลก็เป็นผู้ดำรงอยู่ในปฏิปทาที่จะทำให้บรรลุมรรคผลได้อย่างแน่นอน จึงกล่าวว่าเป็นผู้ได้รับความเบาใจ มีหลักประกันพูดง่ายๆเบาใจได้เลยว่าปิดประตูอบายและเบาใจได้เลยว่า ย่อม ไปเส้นทาง บรรลุที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานแน่นอนถ้ามีปฏิปทาอย่างนี้ ได้ได้รับ ที่พึ่งในคำสอนของพระพุทธเจ้า อีกในหนึ่งผู้ที่กำหนดรูปนามตามความเป็นจริงด้วยรูปนามรูปปริเฉทญาณ แล้วย่อมเกิดปราโมทย์ จึงกล่าวว่าเป็นผู้ได้รับความเบาใจ ส่วนผู้นี่ปราโมทย์ก็ เบาใจ ปีติปราโมทย์นะ ใน ในโพชฌงค์เจ็ดนะมีสภาวะธรรมนี้อยู่ ถ้าเรา สติ ธัมมานังวิจโยตถาวิริยัมปีตินี่ มีสติปัญญาแล้วก็มีความเพียร นำไปสู่ ปีติปราโมทย์ จึงกล่าวได้ว่าเป็นผู้ได้รับเบาความเบาใจส่วนผู้ที่กำหนดรู้รูปนาม รู้เหตุเกิดของรูปนามด้วยปัจจยปริคหญาณย่อมขจัดความเห็นผิดว่ามีบุคคลตัวตน มีผู้เนรมิตเหล่าสัตว์หรือเหล่าสัตว์เกิด ได้เองโดยไม่มีเหตุปัจจัย เป็นต้นเขาย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยศรัทธาที่มั่นคง ไม่เสื่อมไปด้วยทิฏฐินั้น จึงได้ชื่อว่าเป็นผู้ได้รับที่พึ่ง คัมภีร์มหาฎีกาอธิบายว่าผู้เจริญวิปัสสนาภาวนาไม่เสื่อมไปจากกังขาวิตรณ วิสุทธิ นะก็คือบริสุทธิ์นะได้ด้วยการพ้นความสงสัยแล้ว ที่พ้นความสงสัยเพราะ รู้ชัดในความเป็นเหตุปัจจัยของรูปนาม สัมพันธ์กัน แม้ไม่ได้แทงตลอดธรรมชั้นสูงก็มีสุคติภูมิเป็นเบื้องหน้า นี่เบาใจได้ เพราะถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญาอันบริบูรณ์ฝ่ายโลกิยะ ฉะนั้นท่านจึงกล่าวว่าเป็นผู้จะไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอน นิยตคติโกแน่นอนเที่ยงแท้แน่นอน ดังนั้นจึงชื่อว่าพระจูฬโสดาบัน ข้อความว่าไม่เสื่อมไปจากกังขาวิตรณวิสุทธิหมายความว่าผู้ที่ปราศจากทิฏฐิ คือความเห็นผิดว่ามีตัวตน และวิจิกิจฉาความสงสัย อยู่ในระดับกังขาวิตรณวิสุทธิ จึงกล่าวได้ว่าเป็นผู้ไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอน แต่วิสุทธินี้เป็นเพียงโลกิยะไม่ใช่ฝ่ายโลกุตละ จึงอาจเสื่อมไปได้ในบางขณะอาจเกิดความเห็นผิดคือทิฏฐิและวิจิกิจฉา เพราะพิจารณาผิดหรือฟังธรรมผิด ทำให้วิสุทธิเสื่อมไป ในขณะนั้นเขาไม่ใช่ผู้จะไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอน อันนี้ก็ ถ้าเสื่อม ถ้าไม่พยายามให้มั่นคงพยายามเดิน ก็มีสิทธิ์เสื่อมเหมือนกัน ข้อความว่าถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญาอันบริบูรณ์หมายความว่า บุคคลนั้นจะไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอนเพราะมีศีลสมาธิและปัญญาอันบริสุทธิ์ แต่ถ้าเขาหยุดการเจริญวิปัสสนาก็เสื่อมจากศีลสมาธิปัญญา และไม่ใช่ผู้จะไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอนดังนั้น ผู้จะบริบูรณ์ด้วยวิสุทธินี้ต้องอยู่ ในระหว่างเจริญวิปัสสนาเท่านั้น หลังจากไม่ได้เจริญวิปัสสนา แล้วหากยังเป็นผู้ปราศจากทิฏฐิและวิจิกิจฉาอีกทั้งมีศีลบริบูรณ์ ภพต่อไปของเขาจึงจะแน่นอน ด้วยเหตุนี้ผู้ปฏิบัติธรรมจึงไม่ควรประมาทว่าเราเป็นพระจูฬโสดาบันแล้วจะไปเกิดในสุคติภูมิแน่นอนแล้วเลิกการปฏิบัติธรรมไป และละเลยการรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เป็นเพียงจูฬโสดาบัน ยังไม่ใช่ พระโสดาบันแบบแข็งแรง พูดง่ายๆถ้าเป็น สัตว์ก็ปีกยังอ่อนอยู่ เป็นตัวอ่อนอยู่ ถ้าเป็นต้นไม้ก็ยอดยังอ่อนอยู่ แต่มีใบเหมือนกันแต่เป็นใบอ่อนที่ใบไม่ยังไม่ใช่ใบ แข็งแรงนะใบแก่ ภพของพระจูฬโสดาบัน พระจูฬโสดาบันจะไปเกิดในสุคติภูมิ แน่นอนในภพที่สอง คือภพหน้า แต่ไม่แน่นอนในภพที่สามถัดไปจากภพหน้า ดังข้อความในคัมภีร์มหาฎีกาข้างต้นว่าไม่เสื่อมไปจากกังขาวิตรณวิสุทธิ และเพราะถึงพร้อมด้วยศีลสมาธิและปัญญาอันบริสุทธิ์ฝ่ายโลกิยะฉะนั้น ท่านจึงกล่าวว่าเป็นผู้จะไปเกิดในสุคติ ภูมิแน่นอนที่จริงแล้วบุคคลอาจเสื่อมไปจาก กังขาวิตวิตรณวิสุทธิและศีลสมาธิปัญญาในภพนี้ ได้ ภพที่สองของเขาจึงไม่แน่นอนซึ่งทำให้ภพที่สาม เป็นต้นไปก็ไม่แน่นอนเช่นกัน ดังนั้นท่านย้ำอย่าประมาททำให้เข้มข้นเพื่อเป็นหลักประกัน ให้ได้นะ นอกจากนั้นพระโพธิสัตว์ของเราทั้งหลายได้รับอุปสมบทเป็นพระภิกษุเพียงเก้าชาติในสำนักของพระพุทธเจ้าเก้าพระองค์ เริ่มตั้งแต่พระพุทธเจ้านามว่าโกณฑัญญะที่ตรัสรู้ในเวลาสามอสงไขยที่ผ่านมา และพระองค์ได้เจริญวิปัสสนาด้วยคตะ ปัจญาคตวัตรจนกระทั่งบรรลุถึงสังขารุเปกขาญาณอันเป็นวิปัสสนาญาณสูงสุดของปุถุชน อันหนึ่งพระองค์ได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าสุมาณะและพระพุทธเจ้าวิปัสสีเมื่อเสวยพระชาติเป็นพญานาค และได้รับพยากรณ์จากพระพุทธเจ้าปทุปทุมะเมื่อเสวยพระชาติเป็นพญาราชสีห์ แม้ในชาดกที่กล่าวถึงภัทรกัปนี้ก็พบเรื่องที่พระองค์ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างโดยเฉพาะในเตมิยชาดก พบเรื่องพระองค์เคยตกนรกแล้วระลึกชาติได้นั้น อันนี้ท่านผู้แต่ง ก็วงเล็บมาอธิบาย เรื่องคตปัจจาคตวัตร คือวัดกรรมฐานอย่างหนึ่งที่ต้องกำหนดสติตลอดทั้งเวลาไปและกลับ หมายถึงกลับจากบิณฑบาตนะ หรือเมื่อเจริญสติอยู่เวลาเดินถ้าขาดสติเมื่อไหร่ก็กลับมาที่เก่าแล้วเริ่มต้นใหม่นี่ก็เรียกว่าคตปัจจาคตวัตร มีกิจวัตรให้ทำอย่างนี้นะหรือก็เริ่มใหม่ นะแล้วก็ทำเป็นประจำสม่ำเสมอในการ ปฏิบัติกรรมฐานนะ หลักฐานจากพระบาลี และพระอรรถกถาข้างต้นแสดงว่าแม้พระโพธิสัตว์ได้บรรลุถึงสังขารุเปกขาญาณที่สูงกว่ากังขาวิตรณะ วิสุทธิก็อาจไม่หลุดพ้นจากอบายภูมิได้ดังนั้นสำหรับคนทั่วไป ที่มีศรัทธาและวิริยะไม่มั่นคงอีกทั้งบรรลุเพียงกังขาวิตรณวิสุทธิ คงเป็นไปไม่ได้ว่าจะไปเกิดในสุคติภูมิอย่างแน่นอน ผู้ที่ต้องพ้นจากอบายภูมิโดยเด็ดขาดจึงควรภาคเพียรปฏิบัติเพื่อละสักกายทิฏฐิ ความเห็นผิดว่ารูปนามที่มีจริงเป็นอัตตาตัวตน ด้วยโสดาปัตติมรรค ต้องให้ได้โสดาปัตติมรรค อย่าพอใจอยู่แค่กังขาวิตรณวิสุทธิเท่านั้น เพราะกังขาวิตรณวิสุทธิก็เป็นกระแสแห่งพระโสดาบันอ่อนๆนะ ดลุน ดลุนดลุนะ หรือจูละ จูละโสดาบัน ดังพระพุทธโอวาทในสังยุตตนิกายว่าผู้ที่เห็นภัยในวัฏฏะพึงเจริญสติ อยู่เพื่อขจัดสักกายทิฏฐิ เหมือนผู้ที่ถูกหอกแทงหรือถูกไฟเผาที่ ศีรษะฉะนั้น นี่ท่านอุปมาเหมือนว่า คนที่ถูกหอกแทง เอ่อ อายุ ถอยหลังแล้วอยู่ไม่นานก็สิ้นลงดังนั้น ควรรีบเจริญสติ รีบทำความดี หรือไม่งั้นก็ เปรียบเสมือนว่า บุรุษที่กำลังถูกไฟไหม้อยู่บนเหนือศีรษะ ซึ่ง ถ้าไม่รีบทำความดีเสียเปล่า เพราะ เวลาเหลือน้อยทุกทีนะพูดง่ายๆแล้วก็เร่งทำความดี อ่ะอันนี้จบ ปัจจยปริคหญาณ นะถ้าใคร ปฏิบัติ จนเห็นความเป็นเหตุเป็นปัจจัย จนสิ้นความสงสัยในปัจจยปริคหญาณนี้ จัดอยู่ในวิสุทธิ ข้อว่าด้วยกังขาวิตรณวิสุทธินะ ซึ่งก็ถือว่าอยู่ใน ขอบเขต กระแสจิตแห่งจูรโสดาบันนะ พระโสดาบัน น้อยๆพระโสดาบันอ่อนๆไม่ยังไม่ได้แก่กล้านะ ถ้าเปรียบเหมือนนักมวยก็นักมวยสมัครเล่นยังไม่ใช่อาชีพนะ นะถ้าเป็นดอกไม้ก็ เพียงดอกตูมไม่ใช่ดอกบาน นะอันนี้เขาเรียกว่าจูระโสดาบัน แต่ก็อย่างน้อยอยู่ในกระแสก็เบาใจได้ว่า ถ้าเราทำอย่างนี้สม่ำเสมอ ไปสุคติแน่นอน ในภพที่สองภพหน้า แต่ว่าภพที่สามถ้าเราไม่ไม่ปฏิบัติแล้ว ภพที่สามก็ไม่มีหลักประกัน ก็เสื่อมได้เหมือนกัน เนาะอันนี้ก็เรื่องราวที่ครูบาอาจารย์ พยายามย้ำเตือน นะข้อความเหล่านี้ให้เราไม่ประมาท ก็อย่าได้เบาใจ <laughs> ยังเบาใจไม่ได้เพราะยังเสื่อมอยู่ ถ้ายัง ไม่ปฏิบัติวิปัสสนาอย่างสม่ำเสมอ เอาละวันนี้นะ ถ้าจะเริ่มญาณใหม่เกรงว่า มันจะ ขาดตอน จะอ่านมากสาธยายมากก็เวลาที่ภาวนาจะไม่ไม่ไม่มากนัก ก็เอาวันใหม่นะเพื่อจะเริ่มหัวข้อใหม่เลยสัมมาสนญาณ เป็นเรื่องของ พลังที่เราสะสมมา พอเห็นรูปเห็นนาม ก็จะยกระดับละเอียดขึ้น เห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์ นี่ก็ เริ่มใกล้วิปัสสนา พูดง่ายๆว่าถ้า ขุด ถ้าขุดดินก็ ใกล้ๆถึงตาน้ำละ ถึงตัววิปัสสนาแท้ นะ เอาละวันนี้นะ ก็จะให้ท่านทั้งหลายได้ปฏิบัติได้มากขึ้น นะได้มากขึ้นมากกว่าวันก่อนๆนะยังเหลือเวลาก็ตั้งเกือบครึ่งชั่วโมงเนาะ เพื่อจะได้เห็นรูปนาม นะได้ชัดเจนขึ้นเป็นกระแสจิตนะวันนี้นะ บ่ายโมงนิดๆหนึ่งพระอาจารย์ก็ จะเข้าห้องประชุมนะออนไลน์ นะจาก ประธานเผยแผ่นะที่กรุงเทพ นะ วัดประยูรวงศารวาสนะ พระพรหมบัณฑิตนะท่านเป็นประธาน กรรมการมหาเถรสมาคมด้วยเป็นประธานเผยแผ่ด้วย ก็ซูม เอา ประชุมด้านซูมพระนักเผยแผ่ทั่วประเทศนะวันนี้ เอาละก็เชิญชวน ทุกท่านยกจิตขึ้นสู่ภาวนา